สวัสดีค่ะมากับช่องน่ารัก Channel วันนี้นะคะทุกๆคนเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ก็คือที่โรงเรียนของน้องใบตองเนี่ย แบบร้อนแบบร้อนมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบว่า แบบวันที่3มิถุนาเป็นวันเกิดของน้องใบตอง แต่ว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็คือวันที่4เนี่ย มีเพื่อนเอาเค้กมาให้นะคะทุกคน แล้วคือพอกลับมาถึงบ้านใช่ไหม คือเค้กละลายหมดเลยเพราะอากาศมันร้อนนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็เลยสั่ง พัสดุมานะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไร มาดูกันเลย เราก็จะแกะ ก็ออกมา ชึบ ชวบ นี่ เห็นยัง เป็นพัดลมนะคะทุกคน มาเรามาแกะ กันเลย ชึบ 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 นี่ แต่ ชึบ ชึบ นี่ อันนี้คือ ชาร์จ นี่เราจะมาแกะกัน นี่เลย นี่อันนี้คือ โอ้
คู่มือการใช้งาน
อ่านไม่ออกค่ะ อ่านไม่ออก
เป็นภาษา
ภาษาจีนใช่ไหม
จีน
โอเคเราจะส่งไปให้พี่เตยอ่านนะคะชึบ แล้วก็นี่ก็จะเป็น พัดลมของเรา
มีขาตั้งไหมลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดันขึ้น
นั่นขึ้น
โอเค
ยังไงอ่ะ เดินขึ้น ถามแล้วก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน อ๋อ อุ้ยนี่ใช้เป็นกัน
โอ้โหมันกะมันยุบไปงั้นนะ
ไม่รู้ มันเป็นสไตล์เหรอ
ไม่ใช่หรอก
นี่ทุกคนอันนี้
มันยุบเข้าไป
โอ้
เหี้ย
เออได้แล้วนะทุกคน
ข้างบนยังไง
โอเค
ลองเปิดดูนะติดไหมวัดดวง
อันนี้คืออะไร
เบอร์ 2
มีกี่เบอร์
เบอร์ 3
สี่เบอร์
โอ้โหลองดูเย็นไหม
โอ้เย็นอยู่
อุ้ยเย็นอ่ะ
มีกี่เบอร์ลองดูสิลูกดิลอง
อุ้ย สี่ สี่สี่สี่
ลองเปิดดูดิ ค่อยๆเอาทีละเบอร์สิเย็นไหม
อ่ะเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก่อนนะ ก็เบาๆเบา เบอร์สอง ก็เริ่มแรงขึ้น เบอร์สาม หูแรงเบอร์สี่
แรงไหมแรงกว่าพัดลมมือไหมลูก
แรงแรงกว่า และอันนี้คืออะไรอ่ะ
ตั้งเวลาป่ะไม่รู้
ต้องดูคู่มือการใช้ มันมีสาย USB ใช่ไหม
เปิด
สาย
ใช่สาย
ช้า
ชาร์จ
ชาร์จ
แกะให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเราจะต้องชาร์จ เย็นไหม
เย็น
ราคาเท่าไหร่คะน้องตอง
ราคา251
251 บาท
เย็นนะ เย็นแน่ แกะเลยไหม
แกะเลยเดี๋ยวต้องชาร์จ
แค่เด้
เป็นไทซีฮะ
ใช่แล้ว
ใส่ USB Type C
ใช่
โอ้ยตั้ง
ตั้งง่ายแต่พับง่ายไหม
โอ้โหเย็นสบายโรงเรียน
เออเย็นไหม เย็นเย็น
เย็นเย็นแรงแรง
โอ้
เย็นนะ
ใช่
มีตองก็ตั้งตรงโต๊ะตอง
เอาทิชชู่ดิทิชชู่ดีกว่า <laughs> มันหนัก
เอามา
เราตั้งพัดลม เนี่ยพัดลมปลิว เนี่ยพัดทิชชู่ปลิว
ปล่อยผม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  ชุบชุบ
เช็คว่าโอ้ เย็นจ้า <laughs> เย็น
ผมปลิวเลยปะ
คอย
ก้ม
ดีไหมชอบไหมลูก
ชอบ
เดี๋ยวนี้น้องใบตองจะพกไปโรงเรียนเลยนะครับอันนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวต้องสอนน้องใบตองวิธีการพับเก็บ แล้วก็จะ
แต่ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหน
เดี๋ยวต้องวันพุธ
กี่ชั่วโมง
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราลองทดสอบก่อนว่า ถ้าเราเปิดแล้วมันจะใช้ได้นานกี่ชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นการชาร์จเนาะ น้องใบตองลองเก็บเองได้ไหมลูกหนูลองเก็บนี่
ใช่แล้ว
โอ้ ว้าว <laughs> เก่งเลยอ่ะลองเอาออกมาใหม่สิ หนูต้องไปโรงเรียนเอาถึงโรงเรียนแล้วอุ้ยร้อนจังเลย
คุยร้อนอะร้อน
โอ้ไม่ต้องเร็วสิอย่าพัง <laughs> ร้อน นั่นคือปรับ ก้มหงายได้ใช่ไหมลูก ก็หงายได้โอ้ มันก็ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้นะที่ไหนเนี่ย Shopee
Shopee ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะทุกคนก็ไปสั่งได้นะคะราคา251 บาทนะคะทุกคน เย็น โอเคค่ะจากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคนเป็นคลิปของพี่ใบเตยไปอยู่ที่ประเทศจีนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เปิดพัดลมเปิดพัดลม
เดี๋ยวลองอึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ พัดลมตึ๊ด
เปิดสี่เลย
ดูสิ ว้าว ถ้าเอาไปโรงเรียนนะ เพื่อนก็จะมาอยู่นี่
เย็น
อยู่นี่
เพื่อนข้างๆก็เย็นด้วยเลย
ใช่
เยี่ยม